มาแล้วกระเบื้องพี่น้อง กะสิรอต่อกะถ้าเฮ็ดคลิปถ่านะ ไปหลอกกระเบื้องเป็นชั่วโมง ป๊าด คือสิถ่าโดนกะดอกกะเดีย
ค้นหากระเบื้องกันอยู่ โอ้ย
โอ้ ไปเอาสีกระเบื้อง ค้นหาสีกระเบื้อง พอดีกระเบื้องปู่ก็กำลังสิหมดพอดี อันฝากอันเบิกทรัพย์ไปซื้อ 500 บาท กำลังสิถวายปู่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ FC ที่ฝากเงินผ่านเจ๊ตู่มาซื้อกระเบื้องเนาะ เบิกทรัพย์นาคีไปซื้อมาแล้ว กำลังสิถวายให้ ยังบ่ทันได้พอเด้นี่พี่น้อง ผู้ใดอยากมาทำบุญนำเพิ่นก็มาอีกได้ วัดปู่แก่นค่ะพี่น้อง ชื่อวัดอีหยังบุปู่ วัดโพคำค่ะพี่น้อง วัดโพคำ อยากมาถวายด้วยโตเจ้าของก็มาได้ อยากมาเห็นของเก่าของโบราณก็มาเลย เพราะว่ามีแต่ของเก่า พวกอักพวกหยัง เบิ่ง อันนี้เป็นแนวฮอนข้าวตอกแตกสมัยเก่าผู้เฒ่าเฮา เคยเห็น เขาเอิ้นหยังปู่นี่ เขิง เขิงของซุ่ม ซุ่ม เขิงของซุ่ม
ตุ้ม ตุ้ม
ตุ้ม
คือตุ้มทั้งหัว
โอ้ นี่ตุ้ม นี่ตุ้ม นี่
หวานในของที่เราเชิงหัวใหญ่
โอ้ นี่ตุ้ม โอ้ ข่อยก็บ่ฮู้จักตุ้มแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย มันก็เก่าตั้งแต่ข่อยเป็นเด็กน้อย
ซุ่ม
ซุ่มจับปลาบ่เจ๊
ใช่ อันนี้ของใหญ่
อันอีหยังนั่น ทั้งสั่งบ่นั่น
นะ อันนี้จะสั่งสมัยก่อน จะสั่งสมัยก่อน
อันนี้ทั้งหน้าเจ้านี่ข่อยเคยเห็นอยู่โรงสีสีข้าว แต่สมัยข่อยเป็นเด็กน้อย
แม่นอยู่ อันนี้จะสั่ง สั่งข้าว กระสอบ กระสอบปาน
อันนี้ไม้เลียสมัยเก่าตินี่ฮะ
อันนี้เขาเอิ้นเรียกว่าแนวปั่น
เอิ้นว่า
อะไรเนาะ
สาว
สาว
เกลือ
โอ้ อันนี้เพิ่นสาวหลอก
สาวหลอก
ว่านั่นคืออันนั้น
อันนี้ใช่ไหม
โอ้ อันนั้น
พ.ศ. 15
เท่าใดก็ปู่
ครับ ไม่กี่
นี่บ่ พ.ศ. เท่าใดก็ปู่
2515
ป๊าด เกิดก่อนเจ๊ตู่พุ้นต้นนี่ มันคือบ่ผุ กระเบื้องบ่ เดี๋ยวช่างเพิ่นเอา เดี๋ยวช่างเพิ่นไปเอา ปู่บอกช่างเพิ่นไปเอาแล้ว เออ ก็ซอยกันขน เฮาก็ได้บุญ เฮาก็ได้บุญ แต่เฮาตั้งกล้อง เนาะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาทำบุญนำกัน ผู้ละเล็กละน้อย
เดี๋ยวเอาไอ้ตัวน้อยๆขึ้นไป
ผู้น้อยๆขึ้นไป
ขึ้นไปน้อง
มาขนกระเบื้องซอยกันพี่น้อง ถวายปู่
จ้ะ ได้บุญเนาะ ปูบ่แล้วจักเทื่อ ทั้งช่อง
ยังเหลือหลายอยู่ดิ
มาเทื่อละเล็กละน้อย จ้ะ งบหน่อยก็ซื้อหน่อยเนาะพี่น้องจ้ะ คอยสมทบปู่ไปก็สิพอปูไปเรื่อย ก็สิแล้วไปเรื่อยเนาะค่ะเนาะ ตามศรัทธา
กระเบื้องชุดนี้ทายาก
โอ้ ผมวิ่งรอบ
ไปร้านใดก็กินข้าวเที่ยง ไปร้านใดก็กินข้าวเที่ยงพี่น้อง ไปถ่ากันอีกเป็นชั่วโมง
เพิ่นว่ามันสิบ่เบาพี่น้อง ข่อยมาเอาบุญคักคักพี่น้องเด้อ เบิ่ง
คักบ่นี่
วัดปู่แก่นนี่พี่น้อง วัดปู่แก่น
ก็มาทำบุญนำเพิ่นอยู่
มาทำบุญนำเพิ่น ผู้ใดสิซอยเพิ่น ผู้ละกล่องสองกล่องก็มาเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่ากระเบื้องอยู่เฮือนเฮาเหลือเพิ่นก็รับ เพิ่นบ่ได้ว่า เบิ่งจังซั่น บ่แล้วจักเทื่อ
จ้ะ มื้อนี้ ผู้ละเล็กละน้อยเดียวกันแล้วเนาะเจ๊ตู่
แม่น ผู้ละเล็กละน้อยเด้อพี่น้องเด้อ
เลขบ่เข้าดอกพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวตูนปู่เบิกทรัพย์ก็เลย มากับเจ๊ตู่มาทำบุญกระเบื้อง ค่ะ เลขบ่ถืกก็มาทำบุญนำเพิ่นคือเก่านั่นล่ะเนาะ ได้บุญคือเก่า นะ เห็นบ่ หนักเติบเด้ หนักเติบเด้
โอ้ย เติบนั่นเนาะ
มาต้องมา มาถึงช่วยพ่อนี่
เอาพี่น้อง บัดนี้มา ไปถวายปู่นำกัน ลูกหลานเพิ่นถูกจับอยู่ต่างประเทศนั่นบ่ปู่
เออ
โอ้ มีไทบ้านสามพร้าวนำบ่
มันติดต่อบ่ได้ จักมันถูกจับบ่ถูกจับเขาเจ้าว่า พ่อแม่เขาเจ้าว่า
โอ้ เพิ่นเลยมาดูดวง
เออ ติดต่อบ่ได้เลย
นี่แหละ บ่เป็นตาหนีไกลบ้านเด้อ
ติดต่อบ่ได้ก็เลย ถ้ามันตายหรือมันถูกจับหรือมันก็ติดต่อบ่ได้
โอ้ พ่อดู
อันผู้เขาอยู่ใกล้ผู้เขาอยู่นั่นเขาจะ มันขึ้นรถบ่ทัน โอ้ย คืนพุ่นละ คือกัน โอ้ย จะมันหลงคน โอ้ มันเป็นไอ้หมู่
เป็นแม่
เป็นแม่
แม่หมู่
นี่ลูกสาวเบิดนี่ ลูกสาวลูกเขยเบิด
แม่หมู่
แม่
พศ
09
ความพกมอง
ซ้ำ ซ้ำโคกม่อง โอ้ โคกม่อง
นี่เป็นน้องผมเป็นว่าผู้นี้
อันนั้นเป็นน้า
อันนี้เป็นน้าผู้นี้
โอ้ โอ้ เป็นแม่
จ้า
เป็นหยังกัน
อยากเข้า
คุยกัน
รับพรนำปู่ซะก่อนนี่นะ พาพี่น้องเพิ่นรับพร
อาจารย์ครับปู่ครับ
แม่นอยู่
งวดนี้เจ้าที่เจ้าทางผีสางนางไม้มาครบทีม
มาครบทีม
มาบัด
โอ้
เต็มศาลา ผีกระสือก็ผมก็เห็นครั้งแรกนี่เป็นต้นต้น
ห่วย มาสั่ง
ผีกระสือ
เว้า
มันตาแปลกๆ เขาจะผีกระสืออัน มันลองจับใส่เจ้าของก็ยังคนผ่าตัดเนี่ย
ครับผม
แล้วถามว่ามันหยัง เคยเห็นในรูปบ่ กูหังบ่ได้ เอาเสียมากันหลายนะ ไปขอเลขพระเจ้าเลย บอกคอยรถ เอาเด็กน้อยบอกก่อน ยกป้ายขึ้นมาหัว 95 เอาของถอยตัวมันนี่ 45 มันยกป้ายขึ้นไป สองคน
95 กับ 45
เอาหัวแล้วขอเห็นเลย เอาพ่อใหญ่ ถามพ่อใหญ่นี่ ของผมแต่ 91 ยกป้ายขึ้น บ้านดอนสมพงษ์อันนี้ ผม 86 สิ ของเจ้าหลายได้บนหน้าพอแล้ว เอาบ้านหนองขาม 57 75 ปู้สิ
57
เอายกความมาให้ข่อยเบิ่งดู ไปเขียนเนาะ โอ้ นั่นเห็นที่เขาซื้อตัวใด เขาทั้งหลายคนบอก ซื้อ 86 ปู้
86 ปู้ไล่แต่ที่แรกใหม่ค่ะ ป่านนี้
เด็กน้อยปัจจุบันนี่ลุงหอกองนี่บอก 95
95
กับ 45
45
พอนี่เขาบอกสองตัว
ที่อยู่กองใช่ไหมครับปู่
อยู่กอง
โอ้
บัดเที่ยที่สองกันผีไห้ผีสามโมงเนี่ย 91 ตัวเดียวโคโล
91 ตัวเดียวโคโล
อันนี้ไห
ไห มาตีพ่อใหญ่บ้านโนนสมพงษ์กันนะบอก 86 ตัวเดียวโคโลกัน
86
บ้านหนองขาม บ้านหนองขามนี่บอก 57 ตัวเดียวโคโล
อ๋อ บอกผู้ละโตละโต
บอก
หลายหม่องมันบ่ปู่
บ่ มันมาหลายเนี่ย เขาเซิร์ชมาหลายหลาย ผีกันเบิ่งยูทูบ ผีเบิ่งโทรทัศน์เขาบอกไปน่ะ ใช่อยู่ ของมึงน่ะ มันเฮ็ดแต่ของกูน่ะ เบิ่งบ่เป็น มันบ่เป็นดอก หมู่เจ้าเอาทั้งปีนของเอาขึ้นปีนดอก เฮ็ดบ่เป็น เอาทั้งพี่ โอ้ย ผู้เจ้าโบราณมาให้กัน บัดนี้เขาออกไปฮอดหั่น มันยืน กองถอยถามผีสามตัวนี่ ปู่เจ้าให้เลขหลวงปู่ตัวใด ให้ 91 ตัวเลขล่าง หมายถึงว่าเลขอันล่างภาษา เลขกระดุม เขาว่ากระดุม เลขกระดุม เลขล่าง
ครับ
ผู้เดียวให้หลวงปู่ตัวใด ว่าที่ปู่เขาฝากนะ 54 45 ล่างที่ละ
ครับ
ที่ห้า ก็นางเกิด ตอนก็บอก 486 งวดนี้ก็เลยคือมักเลขสองตัว 86 กับ 91
86 กับ 91 อันนี้ส่วนตัวของปู่เหรอครับผม
ส่วนตัว
86 กับ
เพราะว่าซุ้มนี้เคยให้ถือในบัตร
อันนี้ผีเนี่ยครับปู่
45 ผี 86 เนี่ย ก็เจ้ามาหลาย ไอ้ว่าเป็นแบงเป็นล็อกเป็นล็อกนั่งน่ะ เป็นบ้าน บ้านไผบ้านมันเป็นป้าย เขียนเป็นภาษาไทย มันภาษาจีน ครับ ง่ายๆ เลยว่า โอ้ คือบอกคักบ่เห็นผี ผีปอบ ผีกองก้อย เห็นเบิด เป็นจังใดล่ะ เขาบอกก้อยเขาบ่รู้จัก เบิ่งมือมันดูสิ เห็นจังใดเนาะ ไอ้เป็นซี่นั่นน่ะ เป็นซี่ละมือน่ะ นี่นะเขาเฮ็ด
ปู่เอาลงมาข้างล่างหน่อยครับปู่
เป็นซะ
มองไม่เห็นครับปู่
เนี่ย เอามือแต่กอดกอด
โอ้ กอดกอดแล้วครับปู่
เป็นซะ
โอ้ เขาเรียกว่าผีกองกอย
ผีกองกอยนั่น นี่แหละ เบิ่งหน้ามันคือลิงเด้อปะหยัง
หน้าคือลิง
เออ บ้านเฮาน่ะหน้าแหลม
ครับ
สมมุติแหลมมันเป็นอีหยัง มันเป็นอีหยังผ้าตัดนี่ นี่คือสือ เอามันมาแต่แดง มันก็มีแต่แสงมันแหวง มันห่อเส้นผ้า หางมีขาอยู่ หางบ่มีตัว
ครับ
เออ ผมก็เขียนคัก บัดนี้มาเขียนได้ข่อยเบิ่งคักๆ นะ ข่อยบ่ย้านดอก แต่ว่าขนาดมาเขียนได้ข่อยเบิ่งว่าจะเอาแต่กระดูกมา ข่อยฮู้จักว่าผู้หญิงผู้ชาย โอ้ สิบอกสู่คนฟัง
ครับ
ข่อยเห็นเป็นจังซี่ตัว บัดนี้ผีเป้าอยู่จังได๋บัดนี้ นั่นมันนั่งก้มหน้าอยู่ เป็นไดแบบ มันก้มหน้าแล้ว แต่เบิ่งบ่โดนไปมันขี้มูกสิย้อยเป็นแสง ขี้มูกย้อยเป็นแสง เฮ็ดให้ข้อยเบิ่งได้บ่ น่าอายเนาะ บ่เบิ่ง น่าอาย เฮ็ดลองดู ย้อยออกมา คืออย่างเขาจูดถุงยางน่ะ
ครับ ขี้มูกเหรอครับปู่
ฮะ
ขี้มูกเหรอครับ
คำว่าบ้านเขาว่าขี้มูกกันเลย
โอ้
คือเขาจูดถุงยางน่ะ โก้เบิ่ง ป๊อบ ป๊อบ เป็นแสงคือจั่งเขาจูดถุงยางน่ะ อันเดียวกัน
ผีหยังปู่แนวนั้น
ผีเป้า มันว่าผีเป้า
ผีเป้า
เออ
โอ้ ย้อยออกหูดัง
เออ มันเฮ็ดให้เบิ่ง โอ้ โอ้ เป็นเที่ยว
ผีเป้าก็คือผีโพงอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่ อันเดียวกันไหมฮะ
โอ้ ผีโพงก็ต่างหาก
ผีโพงต่างหากนะครับ
ผีเป้าต่างหาก ผีโพงก็ถามอยู่ แต่ด้านผู้เป็นโพงเห็นไหม ผู้มา ผู้มา อันลูกสาวมันออกลูก ไหว บ่ปากมุมปากมันได้ เอาย่านคนนี้จาก เออ ผมจักแล้ว ก็เดินขึ้นมาว่า เป็นที่ได้กิน โอ้
อืม
ถามว่าผีปอบมันเป็นยังไงผีปอบ มันผีปอบมันได้หัวแล้วมันเลียปาก เฮ็ดปากนี่ นั่นน่ะผีปอบ ปอบเพิ่นเขาว่าผี อันนั้นเขาเรียกปอบ
แสดงว่ามีหลายผีนะปู่เนาะ
โอ้ย เฮียเกียกมันจึงมาขอให้
ครับ
ก็สิลำก็สิแหล่มื้อนี้ให้ฟังเลย ผีขอ
ผีขอ
ผีขอฟัง
ขอกลางวันนี่แหละครับปู่
ไอ้ตี 5 เขาส่ง เขาส่งทุกมื้อนี่เขาส่ง
โอ้
เขาส่ง
ครับ
ตี 5 เขาลำเลยมันเอามาหัวขวน หลวงพ่อคืออารมณ์ดีนะ หันหน้าใส่รูปปั้นนี่ เอ้า รูปปั้นก็ได้มาใหม่มาจากกลางนะ
ครับ
เดี๋ยวเอาไปจะมาขอเห็น ถึงลำ จำได้ก่อนหนึ่ง ตอนที่ฟ้ามันเศร้า ม่วนบ่
ม่วน ฟังได้ปู่
ที่ฟ้ามันเศร้า มันขอลำ แต่สร้างได้สูบอกเลยกู สูจะหนีจากกู บ่หนี แกจะพูดอะไร หนี บอกกูเลยบ่ได้ มาเป็นหมู่กูกัน มาจูงกันมา มันจะลังล้มนะ บัดนี้มันเป็นกระดูกต่อกันนะ อย่างมื่นกระเบื้องล้ม ควบลงคือจังหวะน่ะ กระดูกน่ะ โอ้ย จับไว้ เอามาต่อใส่กูเดี๋ยว ผู้หนึ่งก็จับขาแข้งตั้งไว้ ผู้หนึ่งจับขาเข้าตั้งหัวมันตั้งไว้ เป็นน้องแดง <laughs> เขาก็หัวบ่เขา มื่นกระเบื้อง บัดนี้จะเฮ็ดอันเป็นกระดูก เฮ็ดเป็นร่างเป็นตนให้กูเบิ่งคักๆ สู
มื่นกระเบื้องใหม่
จักแล้วว่าเดี๋ยวแต่มื่นๆ นึงแหละมันจะ